น้ำตาลพิจักขณา หลายคนคงจะชอบสาวคนนี้ตั้งแต่ละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งซึ่งถือเป็นละครเรื่องแรกที่เธอแจ้งเกิดกับบทบาทนางเอกซึ่งก่อนหน้านี้เธอเป็นเน็ตไอดอลมีผลงานโฆษณาและนางแบบด้วยต่อมาเธอก็มีละครเข้ามาอีกมากมายหลายคนรักและชอบเธอด้วยความที่เธอน่ารักและยังเป็นนักแสดงที่ดีอีกด้วยล่าสุดเธอเล่นละครเรื่องใหม่แค้นรักสลับชะตารับบทเป็นนางเอกกับพระเอกอเล็กธีรเดชเราไปทำความรู้จักกับเธอกันดีกว่าค่ะพิจักขณา วงศารัตนศิลป์เกิดวันที่ 30 สิงหาคม 2534 ชื่อเล่นน้ำตาลเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยมีชื่อเสียงจากการเป็นเน็ตไอดอลและการแสดงนำในละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งเมื่อปี 2556 ซึ่งเป็นผลงานละครเรื่องแรกของน้ำตาล น้ำตาลเกิดที่จังหวัดแพร่ บิดาเป็นข้าราชการตำรวจ มารดาเป็นข้าราชการเช่นกัน มีน้องชายหนึ่งคน อายุห่างกัน 6 ปี น้ำตาลศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม จังหวัดแพร่ ระหว่างนั้นเคยแต่งนิยาย แต่เลิกไปก่อนจะเสร็จสิ้นเมื่อสำเร็จมัธยมศึกษาแล้ว น้ำตาลได้เข้าเรียนต่อที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะต้องการจะเป็นข้าราชการครูตามบิดามารดาที่เป็นข้าราชการ ขณะเป็นนักศึกษาปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้น ได้เป็นดาวและผู้นำเชียร์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ และได้รับรางวัลเกี่ยวกับความงามหลายรางวัล ซึ่งรวมถึงรางวัลขวัญใจมหาชน ในการประกวด Miss CMU League รางวัลสาวหน้าใสของนิติพลคลินิก และรางวัลเพียวลิกุไอดอล ต่อมาบุคคลซึ่งภายหลังได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอมาพบเข้า จึงชักชวนมาถ่ายแบบและโฆษณาโทรทัศน์หลายรายการ ซึ่งทำให้เธอเป็นที่จดจำ เช่น น้ำดื่มคริสตัล น้ำยาระงับกลิ่นกายเซโรนาและที่อยู่อาศัยในเครือ Property Perfect ในปี 2555 อารุโนชาพานุพันธ์ ผู้บริหารบริษัทบอสคลาสไทยเทเลวิชั่น เลือกพิจักขณาให้แสดงเป็นรจนาไฉนนางเอกในละครโทรทัศน์เรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งแทนทักษอร ภักสุขเจริญ ที่ขอถอนตัวไปเนื่องจากเพิ่งสมรสกับสงกรานต์เตชะณรงค์และละครต้องถ่ายทำในต่างจังหวัดคือเชียงรายและเชียงใหม่ พิจักขณาจึงเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ได้รับบทนำทันทีที่เล่นละครเป็นครั้งแรก และเพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพนักแสดง น้ำตาลจึงลาออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาศึกษายังสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แต่เนื่องจากเวลาเรียนไม่เพียงพอ จึงย้ายไปยังสาขาวิชาการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต เมื่อกลางปี 2556 มหาวิทยาลัยรังสิตให้ทุนความสามารถพิเศษด้านศิลปินอีกด้วย สำหรับรางวัลที่น้ำตาลเคยได้รับคือ รางวัลเทศกาลภาพยนตร์สั้นประเทศจีน สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์สั้นเรื่องโปสการ์ด รางวัล Cash Award สาขาสาวปังแห่งปี รางวัล Cash Award 2019 สาขาสาวปังแห่งปี โดยน้ำตาลมีผลงานล่าสุดที่กำลังออกอากาศคือ ละครแนวแฟนตาซีโรแมนติกดราม่าเรื่อง แค้นรักสลับชะตา ของผู้จัดคนเก่งพิยดาอัครเสรณี โดยเรื่องนี้เป็นการประชันบทบาทครั้งแรกของสองคู่พระนางระหว่างคู่ของอเล็กธีรเดชกับน้ำตาลพิจักขณาและคู่ของกระทิงขุนนรงค์กับบัวนรินทิพย์ถึงแม้จะร่วมงานกันหลายครั้งแล้ว แต่สำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นการโคจรคู่กันครั้งแรกแบบเต็มๆเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ